สวัสดีครับกลับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ถือได้ว่าเป็นเดือนมหามงคลของปวงชนชาวไทยนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบที่มีต่อภาคการเกษตรครับสำหรับกิจกรรมตามรอยปราชญ์แห่งการเกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศคนอยู่กับป่าอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งในหลายกิจกรรมที่ดำเนินงานขึ้นนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ต้นแบบเกษตรวิทยาตัวอย่างการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองที่ช่วยเพิ่มรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนครับสำหรับเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของปลาหมอคางดำครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วนนะครับผ่านเจ็ดมาตรการสำคัญด้วยกันนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรซึ่งขณะนี้นะครับได้มีการตั้งจุดรับซื้อขึ้นในพื้นที่ระบาดโดยผู้ขายรายย่อยครับสามารถนำมาขายณจุดรับซื้อได้โดยไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับและขอความร่วมมือทุกๆท่านแจ้งข้อมูลเพื่อใช้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำต่อไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนโฉนดต้นไม้ในเขตปฏิรูปที่ดินที่จะช่วยส่งเสริมการทำการเกษตรยั่งยืนครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยกระดับมูลค่าที่ดินและทรัพย์สินในพื้นที่ของสปก.ครับเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวและช่วยเพิ่มโอกาสครับในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับเกษตรกรสำหรับในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ